กล่องเซอร์ไพรส์ Valor Pass เล่นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ ก็คือว่าซีซั่นนี้ จี เอ็ม มีกล่องเซอร์ไพรส์เลเวล Valor Pass กิจกรรมก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ล็อกอินวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด เท่านั้นนะ และทำการเปิด ซึ่งบางคนนะก็ไปถึงเลเวล เก้าสิบ เลยนะแก บางคนก็ หกสิบ ส่วนหญิงเองได้มาแค่ ร้อย ซึ่งเลเวล Valor Pass นะคะ ก็จะขึ้นไปอยู่ที่เลเวลที่ ยี่สิบหก ซึ่งก็ขอบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่า Valor Pass skin ซีซั่นนี้นะคุ้มสุดๆเลย มีแต่ skin สวยๆแล้วทุกคนล่ะอย่าลืมไปล็อกอินกันเด้ออย่าลืมแท็กบอกเพื่อนด้วยนะ และใครที่ถามหา skin ทันจิโร่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะ บางคนอาจจะหมด เก้าร้อยเก้าสิบ ในกลุ่มก็มี บางคนก็หมด สองพันห้าร้อย บางคนก็หมด ห้าพัน ก็แล้วแต่ดวงจริงๆจ้า